เจ็ดความลับขั้วโลกเหนือ versus ขั้วโลกใต้ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ อันดับที่ เจ็ด อุณหภูมิ ขั้วโลกเหนือเฉลี่ยลบสามสิบสี่องศาเซลเซียส แต่ขั้วโลกใต้หนาวกว่ามาก เฉลี่ยลบสี่สิบเก้าองศาเซลเซียส สถิติหนาวสุดลบแปดสิบเก้าจุดหกองศาเซลเซียส ที่ขั้วโลกใต้ อันดับที่ หก สัตว์ประจำถิ่น เพนกวินจะอยู่แค่ขั้วโลกใต้ ขั้วโลกก็จะอยู่แค่ขั้วโลกเหนือ ไม่มีสลับกันนะ อันดับที่ ห้า ภูมิประเทศ ขั้วโลกเหนือคือน้ำแข็งในทะเล ส่วนขั้วโลกใต้คือทวีปแอนตาร์กติกา มีทั้งภูเขา ทะเลสาบ ภูเขาไฟ น้ำแข็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกอยู่ที่นี่ อันดับที่ สี่ ผู้คน ขั้วโลกเหนือมีคนอยู่แค่ สี่ ล้านคน แต่ขั้วโลกใต้ไม่มีคนอยู่ถาวร มีแค่นักวิจัยเพียงเท่านั้น อันดับที่ สาม น้ำมัน ขั้วโลกเหนือมีน้ำมันมหาศาล แต่ขั้วโลกใต้ห้ามขุดเจาะ เพราะมีสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา อันดับที่ สอง ลมหมุน ขั้วโลกเหนือมี polar vortex ลมหมุนเย็นจัด ส่วนขั้วโลกใต้มีลมอ่อนกว่า เพราะมีภูเขากั้นอยู่ อันดับที่ หนึ่ง ขั้วแม่เหล็กโลก ขั้วแม่เหล็กใต้จะอยู่ซีกโลกเหนือ ส่วนขั้วแม่เหล็กเหนือจะอยู่ซีกโลกใต้ สลับกันทุก สองแสนถึงสามแสนปี และนี่คือ